สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วเนาะ มาค่ะเดี๋ยววันนี้พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือเข้าเรื่องเลย วันนี้นะคะเราจะมาชิมตำแตงป่านั่นเอง หลังจากที่บีได้ดู คลิปนั้นแล้วเนาะแล้วก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะทุกคน หลายคนคือประมาณมากกว่า 50% บอกว่ามันเหมือนลูกตำลึงมากเลยพี่บีบอก แต่ว่าลูกตำลึงอะมันเล็กมันใหญ่กว่าไงอันนี้คือมันเล็กมากไงทุกคนเล็กมากเท่านิ้วก้อยนะคะเดี๋ยวบีจะขึ้นรูปตรงนี้ให้ดูเนาะอันนี้เป็น แตงกวาป่านะคะเนาะก็ชื่อของภาษา Finnish เขาก็คือ viidakkokurkku viidakkokurkku นะคะนั่นแหละเมื่อกี้เห็นแบบๆคือบีพยายามที่จะตำแล้วมันไม่แตกนะทุกคน ตอนนี้คือว่าน้ำลายสอมากมันแตกไปข้างนึงแต่ว่าอีกข้างนึงไม่แตกนะนี่ประมาณเนี้ย บีจะเปรียบเทียบให้ดูว่า มันเท่ากันกับข้อมือนิ้วก้อยเลยทุกคนดู เล็กมากเล็กสุดเลยบีไม่รู้ว่าสีแสงมันจะโอเคหรือเปล่ามันดูมืดๆหน่อยเนาะ อ่ะทุกคนไม่รอแล้วนะคะ ลงมือเลยจ้าแล้วก็มีแคบหมูด้วยนะ แคบหมู อุ้ยเมื่อกี้ชิมแล้วตอนที่ตำเนาะ มันอร่อยมากเลยทุกคน คือบีไม่ได้ใส่น้ำใส่มะนาวเลยเนาะ มาค่ะ ความเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากจริง เปรี้ยว ยังกับมะนาวทุกคน อันนี้เป็น ของที่เก็บมาวันนั้นนะคะก็คือตำหมดเลยเนาะ ดี บีมีตีนไก่ด้วยนะทุกคน <laughs> วันนี้จะเป็นแบบว่าตำรวมเนาะ เพราะว่าบีทำน้ำยากะทิทุกคนแล้วคราวนี้มันเหลือ ก็เลยมากินกับส้มตำนี่ดีกว่า เปรี้ยว ไม่ได้ใส่มะนาวเลย เปรี้ยว บีก็มีพริกหยวกด้วยแล้วก็ นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นพริกที่มาจากบ้านพักร้อน นะคะ น่ารักมากเลยเนาะเดี๋ยวมาชิมดูทุกคนว่ามันเผ็ดเปล่าคือได้มา3ลูกใช่ไหมวันนั้นอะยังไม่ได้ชิมเลยนะคะก็กะจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละ ชิม ชิมดูค่ะ อ้าวหวาน อะไรเนี่ยโอ้ หวานเฉยเลยอะงงเลย ตอนแรกนึกว่าเผ็ด ใช่ได้ มาค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา อร่อย เยอะมาก พริกหวานด้วยจ้า ถ้าถามว่าอันไหนหวานกว่าคะ ก็น่าจะเป็นอันนี้ค่ะไอ้ที่เราปลูกเนี่ยหวานกว่า อันนี้หวานกว่าทุกคน อร่อย เดี๋ยวบีต้องไปเก็บมาตำอีกแล้ว อร่อยมาก คือไม่ต้องใส่มะนาวเลยอะเปรี้ยวเลย อร่อยดี หลายคนบอกว่าให้เอาไปดอง บียังไม่มีเวลาดองค่ะทุกคน <laughs> อยากลองดูเหมือนกันนะ เยอะเนี่ย ขาไก่ <laughs> กินไก่ อร่อย มันเปรี้ยวเหมือนมะนาว ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ บีนอนเพิ่งตื่นเหมือนเดิมนะคะ หัวหน้า ไม่ได้เลย แต่เราเอาความแซ่บของส้มตำเข้าสู้ เปรี้ยวอ่ะ <laughs> ทุกคนมีความเปรี้ยวอ่ะ นี่ถ้าใครแห้งนี่แบบสั่งเลยนะคะ เสียวฟันเลย เม็ดไม่มีเลยค่ะ อันนี้พริกจากบ้านพักร้อน หวานอ่ะ หวานแล้วก็กรอบมาก พริกจากช็อปมีความแอบเหี่ยวนิดนึงเพราะว่าเขาเอามาขายที่ช็อปใช่ไหม แต่เรามาจากต้นเลยนะ แต่ก็ยังกรอบ แต่ถ้าสองอันนี้ก็คืออันนี้ชนะเลิศ หวาน ดูสีค่ะสีนี้สีอ่อนสีนี้สีเข้มแสดงว่าเนี้ยหวานกว่ามากๆเพราะฉะนั้นแล้วให้เลือกสีอ่อน มันจะได้หวานเลี่ยน เปรี้ยว <coughs> ขาไก่ น้ำมูกไหลแล้วจ้า โอ้ยฟินอ่ะ เฮ้ย อร่อย เวลาเราเคี้ยวไปมันเหมือนลูกอะไรอะ มันเปรี้ยวเลยนะทุกคนขอชิมที มันมีความ หนาของเปลือกไอ้แตงกวาน่ะเหมือนกับ มะเขือทุกคนแล้วก็ มีความเปรี้ยวเหมือนกับมะนาวลองจินตนาการดูค่ะแบบนั้นเลยอ่ะ แต่อร่อยมาก อร่อยจริง เยอะมากเลยนะทุกคน แนะนำถ้าสมมติว่าใครจะตำแบบบีเนี่ย ให้ผ่าครึ่งจริงเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยวมากพวกน้ำปลาร้าน้ำอะไรเงี้ยก็จะได้ซึมเข้าข้างในถ้าผ่าครึ่งอะเนาะ ไว้มุกเลยขออภัยค่ะ อร่อยอ่ะ วันนี้ดูดขาไก่โชว์เลยจ้า เปรี้ยว น้ำมูกไหลจ้าไม่ไหวแล้ว โอ้ยจะจบคลิปอยู่แล้วเพิ่งจะหามุมเจอทุกคนขออภัยนะคะขออภัยตั้งกล้องยังไม่ถูกจริงเพราะว่าทำคลิปกินที่บ้านเนี้ยยังไม่กี่คลิปเองเนาะ ก็เดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ ขอจัดรอบหน้าดีๆ อร่อย ทุกคนอร่อยมากจริงๆ ถ้าสมมติว่า ใคร อยากจะกินรสบีนะก็น้ำปลา1ช้อนนะคะแล้วก็น้ำปลา2ช้อนพริกก็ตามใจชอบแล้วก็น้ำตาลประมาณช้อนชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ ผงชูรสอะนิดเดียวก็แล้วแต่คนชอบเลยแต่คือบีใส่นิดเดียว เพราะว่าในน้ำปลาร้าในอะไรเงี้ยมันก็มีเนาะ มันก็นัวแล้ว ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะทุกคน เดี๋ยวบีจะต้องเอามาตำอีก10 เต็ม 10ความเอาแตงป่ามาตำนะ10 เต็ม 10อร่อยมาก เดี๋ยวถ้ามันเยอะมากๆอ่ะ บีอาจจะ เอาเข้าช่องแช่แข็ง แล้วเอาลองออกมาละลายแล้วก็มาตำดู <laughs> ว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าอีกไม่นานอ่ะเราก็คงต้องเก็บแล้วทุกคน เผ็ดจ้ะ เผ็ดมากหมดจาน ใครหิวบ้างใครดูตอนกี่โมงพิมพ์มานะคะพิมพ์มา <laughs> พี่ใจร้าย ดูกันตอนกี่โมงพิมพ์มาเลยจ้ะ อุ๊ยอร่อย เป็นคนตำส้มตำอร่อยจริงๆ จริงๆนะทุกคน เผ็ดมาก ทุกคนทางนาบีไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีขอบคุณเช่นเดิมที่ติดตามเสมอมานะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ยทุกคน การสะอึกมันหมายถึงว่าเราเริ่มที่จะว่าเผ็ดมากๆแล้วใครเป็นแบบบีบ้างจริงโอ้ย เผ็ดมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาตำกันอีกแน่ๆไปละค่ะ ขนมหวานจ้าอยู่ไหน